โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาต่อกันแล้วกับ part ที่สองใน chapter ที่สาม chapter ที่สามใน chapter ที่เหลือก็ช่างมันนะครับ ว้าวว้าวไป เอ๊ะอันนี้นี่หว่า ลืม โอเค ด่านที่สามนี่ก็ตะกี้ก็แคปไปแล้ว แต่คราวนี้คุณแม่เขาถามก็เลยต้องคัดไปก่อน แล้วก็มาเริ่มใหม่ที่เดิมฮ่าฮ่าฮึบ มาตรงนี้จะได้ยินเสียงรถร้องอย่างดัง โอ้ไม่ โอ้ไม่ โอเค ก็แค่ยิงมันตามปกติ เดี๋ยวมันก็ตายเอง ยิงไปเรื่อยๆ ตอนนี้ให้ยิงผีไปเรื่อยๆ เพราะว่าจะมีผีออกมารู้จักกำแพงนั่นนะครับ ยิงมัน ว้าย โอเคมาแล้วว้ายวู้อัดเต็มแม็ก โอเคเอออู้อู้อะไร อะไร อะไรโดอ่าอ่าได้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 โอเค ตอนนี้ก็ภารกิจจะให้เราลงไปในท่อ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เช็คอาวุธ โอเค ใช้รีโวลเวอร์ดีกว่า ตอนนี้เราต้องลุยท่อน้ำไปนะครับ โอเค รีวอลเวอร์จ๋า แล้วก็จะมีผีชนิดใหม่เพิ่มขึ้นมา เป็นผีที่มีแต่โครงกระดูก โอ้ยาเต็มหมดละ ซึ่งไม่ใช่ชนิดนี้แน่นอนครับ เนี่ยเอ้ย ตายสิ เฮ้ย ถือเกินไปละ ถือเกินไปละ จะมีผีชนิดใหม่เป็นผีที่มีแต่กระดูก ถ้าเกิดที่คุณเห็นคุณก็จะเห็น นี่ไง อู้ อู้ ก็เหมือนผีทั่วๆไปแหละครับ วิ่งเร็วเท่ากัน แค่รูปร่างเหมือนกันแค่นั้นเองชึบกิ๊กกิ๊กกิ๊กทางไหนวะ ทางนี้แล้วกัน มานี่เลี้ยวซ้ายเจอผี แต่มันจะเป็นตัวหลอกเพราะผีจริงๆอยู่ตรงนี้ อู้อู้ ลงมาทำอู้ไม่ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน ซ้าย ทางซ้ายจะมาเจอตรงนี้นะครับ ภารกิจเราคือเราต้องเดินไปทางนั้น โอเค ฮึบ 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 ไอผีโครงกระดูก ฮึบ ตอนนี้มันจะให้เราเปิด เอตรงท่อ ให้เราปิดประตูไว้ก่อนเดี๋ยวพอเราเปิดท่อจะมีผีเข้ามา ของใช้ ขวานดีกว่า เพราะขวานมันน่าจะสนุกกว่าเป็นกอง แล้วมันก็มาจนได้นะครับ ประตูนั้นก็จะเปิด ระหว่างนี้เราต้องสู้กับ ไอ้บ้านี้ไปก่อน อืมทำลายร่างกาย อืม เนี่ยร่วงลงไปเลยมันเป็นการบั๊ก ตอนลงนี่ก็ แดวอู้ มันเจ็บ อีกควาย ตายยากนักเหลือ ก็จะกลายเป็นผี ห้อยหัวอย่างนี้นั่นเองนะครับ อือ อือ โอเค เหอเดี๋ยวนะ โอ้ไม่มีอะไรหรอก อะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ อะไรเรา มาไม่ตุ้มไม่เสียง แหล่ แหล่อู้ฟิล เอาใหม่ก็ยังทาน โหเอามีร้องมีร้อง มีร้องอู้ โพยเหรอโพยเหรอ เดี๋ยวนี้จะใช้โพย อ่า เป็นปืนบ้านกว่า ไปสำรวจมา ไป ระเบิดแน่อานุภาพรุนแรงเหลือขนาดนะครับ นั้นไม่ค่อยแนะนำ ใช้ในใหญ่อยู่ใกล้เด็ดขาด ตายชัวร์ๆอุ้ยอุ้ยอะไร อุ้ยไม่ตายเฮ้ย เฮ้ยเชด ตุ่ม ส้ม ตุ่ม โอเคแต่ลงหน้าตาแล้ว นี่เป็น สามแม่ลูกนะครับสามสามพ่อแม่ลูก พ่อตายแล้วแม่ตายแล้วเหลือแต่ลูกมัน ลูกมันกำลังวิ่งมาตูม มาตายอย่างนี้โอเค ผมคิดว่า part หน้านี่ผมไม่เล่นเกมใน Facebook ก็น่าจะเป็น เกมอะไรวะไม่ใช่เกมอะไรจำไม่ได้ อืมเอ ชื่ออะไรวะ Portal เออ Portal ภาคสองนะครับ แต่ไม่ใช่ภาค เอ ดับเบิลยู พี นะอยากเล่นภาค เอ ดับเบิลยู พี เหมือนกันแต่ หาซื้อหาไม่ได้เลยไม่รู้จะหาซื้อที่ไหน แต่อย่าหวังว่าผมจะต้องซื้อใน Steam นะครับ คุณพ่อคุณแม่ไม่อนุญาตให้เติมเงินอย่างแน่นอน โอเค ซ้ายขวา มีค้อนเพียบ โอเคเราจะเปลี่ยนจากขวาน มาเป็นค้อน ไหลโมฮอคก่อนโมฮอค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  เฮ้เฮ้ ทีนี้ ไม่เชิงว่าเป็นทางลัดมั้งโอ้ มันเลยทางลัดไปตั้งนานเลยนี่หว่าโอเค เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะ จบ mission นี้ไปนะครับ อ่ะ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  อ่ะ อ่ะตายตายตาย ทำร้ายศพครับ ทำร้ายศพแบบไร้เหตุผล โอเค เดี๋ยวต่อไปก็จะได้ไปโรงพยาบาลกันแล้ว เปิดประตูเปิดดีว่าเปิดดีว่าเปิดดีว่า ไปยังก็ได้เฟ้ย Hospital โรงพยาบาล โอเค ตอนนี้ก็ ต้องมาเปิดประตูนี้ครับ เพื่อ ไปต่อ เปิดเปิด โอเค ตอนนี้จะมีกระสุนเรวอลเวอร์กับยาให้เก็บแต่ผมไม่จำเป็น เพราะผมมียาอยู่แล้ว จะไหนกันหมดวะ มาตอนนี้จะผีตำรวจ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  แม่แรงกันนี่หว่า ไปดีกว่า นี่ก็ต้องเดินไปไกล ฉันไม่มองอะไร ฉันจะ ไปนรก ตายซะตายซะตายซะ ตายซะ ตายซะ อู้ น่า ฟาดหน้าทีนึงสะใจ เดี๋ยวใช้มือตอให้ดูดีกว่า มูลตอบ ไป ตูม มูลตอบไปโอ้ย ไม่ใช่คนไทยแต่คนก็บินได้ครับ เพราะฉะนั้น อุ้ยอุ้ยไฟไฟ ไฟ ไฟติดตัว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเป็นแบบเขานั้นนะเว้ย คราวนั้นผมเล่นแล้วทีนี้ มันตายตลอดเลย แบบ ไอ้ไฟมันไม่ยอมดับอะ เลือดปรี๊ด ไฟมันไม่ยอมดับมันเผาผมจนตายเลย ทีนี้โชคดีมันยังดับให้ ว่าแต่ตอนนี้ ต้องไปไหนวะเนี่ย แล้วกลับมาที่เดิมทำไมวะ เออ เงียบ ยังไม่รู้จะพูดอะไร อนุภาพของอาวุธแบบมารีนะครับ อาวุธมารีคืออะไร ก็คืออาวุธแบบ แบบ แบบนี้ แบบพวกพวกแบบ ไม่ใช่ปืนอะเป็นอาวุธเสริมอะ ที่ใช้ตีเฉยครับ เขาเรียกว่ามารี เออไปทางนี้นี่หว่า โอเค เยี่ยม แล้วก็ต้อง มาทางนี้เพื่อมาตีอีนี่ จะเอาอ่ะ กู้ลุง คือใคร ลุงมาจากไหน หรือว่าลุงเป็นโจรจอมโจรขโมยหัวใจนี่เคยฟังปะ เอ สะกดรักเป็นภาษาชายถึงสอนรอเล่นเข้าใจแต่เป็นความหมายเป็นคำว่าลักขโมยได้ไหมเคยฟังไหม อุ้ย โดนลุมไม่ไหวละ มัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรเสียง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 อะไร โอเค หลังจากที่ต่อสู้ไปสักพัก มันก็จะ จะ ไม่มีจะหรอกครับ พูดเป็นงั้นแหละ ก็มือใหม่นะครับไม่รู้จะพูดมุกอะไร ก็ไม่มีมุกให้เล่นสักเท่าไหร่ ก็อาจจะเงียบไปบ้าง อาจจะไม่ค่อยกรี๊ดตอนผีมา ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ มันคิดมุกไม่ได้จริงๆไว้ผม แคสเกมเก่งๆแล้ว จะหามุกมาให้นะจ๊ะ โอเค ไปต่อ เฮ้ย นี่ก็เหนื่อยง่ายจริงเว้ย ว้าย I am Sherlock ใช่ปะ เดี๋ยวนะรู้สึกผืดผอมโอเค ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในโรงพยาบาล ทีนี้เราก็ต้องมาหาหมอที่นี่ครับ ที่นี่มีหมอ หมอมีอยู่ที่นี่ เราสามารถหาหมอ ได้จากที่นี่ ตายยากว่ะ โอเค เปิดประตูหัวใจ อ่ะ อ่ะโอเคไปละ อันนี้ก็ไม่ฟื้นแล้วครับ โคตรน่ากลัวเลย ตื่นไหม ไม่ตื่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าวอะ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  ตื่นไหม ไม่ตื่นเว้ย โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวคาน ไม่ชอบตัวคาน เกลียดตัวคานมากเลย หนึ่งสองแบว แบว แบว เฮ้ย สี่นัด ถึงจะพังเหรอ จะกากไปไหม ทำไมมันกากขนาดนี้ ขนาดหมอยังต้อง โอ้โห เพอะ แบว อืม เยอะไปผม ป้าอย่าวิ่งกับผม ว้าย อะไรวะ เฮ้ย มีอีกเหรอ โอเค ไม่มีละ เช็คประตู ประตูเปิด หลอน ดิกกี้หลอน อ่า เปิดได้ เปิดได้ เปิดมาซะ Doesn't have anything เยอะ โอเค แค่กระสุน ไปต่อ เอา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  จะเห็นรอยเลือดถูกลากมาตรงนี้ ก็คือศพยายนั่นเอง อืม อืม เปิดประตู แกอู้ ตายซะเอง ชอบ เอ ตอนที่มันเนี่ยครับ ตอนที่มันตาย เห็นไหม เจ็กอะ โอ้โห พุ่งเลย ปรี๊ดเลย เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย อะไร อะไร เอ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย หมอ ไอ้ยาตีหมอครั้งเดียวตาย ตายซะ พยาบาลเหรอ เปิดประตู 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 ย่อ แหละแหละแหละ ที่นี่ก็มีการติดเชื้อนะครับ รู้อยู่กันอยู่แล้ว โอเค ถึงได้เหมือน hospital ก็จริงนะครับ แต่อาวุธเนี่ย มันก็ยังมีแค่ รีวอลเวอร์ กับ ไอ้ปืน เรียกปืนอะไรวะ ยี่สิบสองนะครับ